ไผ่เข้ขบฟันหรือว่าเข้ฟันขบ ของทนสิทธิ์ มีดีในตัวอีกชนิดหนึ่ง เด่นทางด้านเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัย เสริมตบะเสริมเดชะ ป้องกันสิ่งอัปมงคล สิ่งชั่วร้ายได้ ในยามคับขัน หากไม่เหนือกว่าบาปกว่ากรรม ที่ผู้นั้นไทยทำไว้ในอดีตชาติให้มากเกินไป <coughs> เป็นลักษณะของไผ่ ที่ธรรมชาติสร้างมาได้อย่างสวยงาม นี่แก่แล้ว เปรียบเทียบกับลำอื่น นับแล้วลำนี้มีกอนี้มี5ลำ นี่พิเศษ สุดยอด มันหายากมากๆแบบนี้ ไผ่เข้ขบฟันสองตา ตาสวนกันข้อชิด อยู่ในลำเดียวกัน แล้วก็มานี่ชมแบบจุใจเลย ลำที่3เทศเดี๋ยวมาทางนี้ มุดป่ามุดป่า จิตวิญญาณของยูทูบเบอร์ ลำนี้จะสวยกว่าเขานะ ไม่เขาเรียกว่าจระเข้ขบฟันคือลักษณะเหมือนกับฟันจระเข้อะ เวลาเขางับปากแล้วก็จระเข้จะยิงฟันขึ้น <laughs> เอาให้จุใจกันไปเลย อยู่ใกล้ๆ ไม่เป็นไร กล้องแบบธรรมชาติ สุดยอดไผ่ก่อนเนี้ย เฮงเฮงรวยรวยโชคดีมีเงินใช้สุขภาพดีทั่วหน้า พบกันใหม่ จบตรงนี้สวยดี ใครไม่เคยเห็นก็เห็นซะใครไม่ได้ชมก็ชมซะช่องจอยจ้อยพุงกลมนำมาให้แล้ว